แบบน่ารักมาก เย่ โอ้โห ปึ๊บมาหัวมาแล้ว เย่ มันไปติด หัวตรงนี้พอดี มีหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆเย่ ตะกร้าอยู่นู่น <laughs> ขอบคุณครับ ใช่ชุดนี้น่ารักมาก อือหือ โอ้โหพี่เป๊ก นี่ เราใช้เกี่ยวชุดปริญญาตรีเลยวันนี้ปังบุรีเมื่อกี้ได้สีอะไรไปนะ นี่ สวัสดีนะเพื่อนๆเฮ้ยพี่กวินมาอีกแล้วอ๋อสีน้ำเงินดำ โอเค นี่ได้แล้ว แปลว่าคอนี้เราได้ครบแล้ว2แบบ